วันนี้ อีกแล้ว อันแน่ แต่ไม่ต้องกด ไม่ต้องกดการแข่งขันวาร์ป เฮ้ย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  โถต่อคิวสิครับ จะดูนะ ขับเร็วกว่าสองร้อยสิบลบสองร้อยนะ เอง ต้องประคอง แล้วถ้าออกหมดอ่ะ อืม ถอดก็ได้ อืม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  จะตกไหมอัดคลิป ดู ของที่ได้ มีไม่กี่เอา นี่แค่ไม่กี่รอบเองดูได้วิ่งมาแล้ว ซึมอ่ะนะแม่งไม่ตก อัดคลิปแล้วชอบไม่ตก อือหือ ชะลอต้องชะลอ เนี่ยรอแทบหมด โอ้ถ้าวิ่งเร็วได้นะมึงเอ้ยสบายเลย อืม ตึ๊ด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  ดรอปไหม แม่งอัดคลิปแล้วไม่ตก นี่คือของที่ผมได้นะ นะ เครื่อง สองจุดสี่ วิง ของโลขึ้นปลูก ไอริน สองจุดสี่ ไม่กี่รอบเอง ลองวิ่งกันดู บ๊ายบาย